ครับผมก็วันนี้จะมาแนะนำการ อินโทรเพลงเรือรักกระดาษของมาลีฮวนน่านะครับผม ซึ่งเพลงนี้ก็อยู่ในคีย์ G นั่นเองก็จะมี G คอร์ดนะครับ B minor แล้วก็ F minor แล้วก็ D เวลาเราจับ G ก็ G ตรงนี้ครับผมก็เกาสาย1กับสาย6นะแล้วก็มีสาย2ควบด้วยก็เกาอันนี้เป็นคู่8ครับดีดพร้อมกันเลย แล้วเราสลับสาย2เบสนี้จะดีด ตัวที่1กับ3ครับ one and two and three ประมาณนี้ครับผม แล้วมา B minor B minor ก็จับตรงนี้คือไม่ต้องเลื่อนนิ้วนะเอาเฉพาะ นิ้วกลางมาลงที่โน้ต F sharp สายที่1แล้วก็มาต่อไปก็เป็น A minor ก็คือเล่นสายเปล่าแล้วก็โน้ตนี้ก็จับเป็นจริงๆคอร์ด A minor ก็จับอย่างนี้แต่เราจับแค่สองสายสามสายล่างก็จับไปนะครับผมแต่เราเล่นแค่ สาย1กับสาย2ดีดคู่กับเบสสาย5นะครับผม แล้วก็ D คอร์ด D major ธรรมดาครับผม ตรงนี้ก็ จะเป็น harmonic ครับช่องที่7สายที่3แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าสายเปล่าคู่ก่อน แล้วก็สาย2ประมาณนี้ครับผม แล้วก็โน้ต B ประมาณนี้แล้วก็มา harmonic ช่องที่2ครับผมก็เป็นการ intro ก็จบประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้ครับผม